สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง BROOKS Cambium กันดีกว่าไป วันนี้นะครับเรามี ตัวใหม่ๆของ Brooks มาให้ดูแล้วกัน หลายๆคนอาจจะรู้จักกับ Brooks มามากแล้วนะครับผมว่า Brooks เนี่ยมันเป็น เบาะที่ผมว่ามันหน้าตาดูดีอ่ะ <laughs> ถามว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับทุกคนไหมอาจจะไม่ใช่นะครับผม เรื่องเบาะเนี่ยก้นใครก้นมันนะครับก้นใครก้นมันใครชอบอันไหนก็นั่งอันนั้นนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะแต่ว่า Brooks เนี่ยถามว่าหน้าตาดูดีไหมหน้าตาดูดี 100% เรามี BROOKS Cambium มาให้ดูสำหรับวันนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับ Cambium นะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากตัวแรกนะครับผมนี่คือ BROOKS Cambium ตัวนี้เป็น All Weather นะตัวที่เอามาให้ดูส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็น All Weather หมด All Weather คืออะไรก็คือรับได้ทุก เขาเรียกว่าอะไร ทุกสภาพอากาศ <laughs> จะร้อนจะหนาวจะหิมะตกหิมะนี่ไม่ต้องพูดถึงเมืองไทยเยอะมาก <laughs> เมืองไทยเยอะมากหิมะ <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นมัน All Weather คือมันรองรับทุกสภาพอากาศ ทำไมมันถึงรองรับทุกสภาพอากาศเพราะมันเคลือบ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Brooks ตัวที่ไม่ได้เคลือบมามันก็จะเป็นผิวอีกแบบหนึ่งนะ ตัว Cambium ที่ไม่ได้เคลือบมามันก็จะเป็นผิวออกสากๆหน่อยจะจับแล้วแบบดูเป็นผ้าชัดเจนอันนี้เขาเคลือบมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีความมันๆอยู่ ลักษณะนี้นะครับผมมันเลยเรียกว่า Brooks All Weather Cambium คืออะไร Cambium ผลิตจากยางพารานะ นี่ถ้าเกิดจะดูจากตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูก่อน ด้านในเนี่ยจะเป็นยางพาราอย่างนี้นะด้านในเป็นยางพาราอย่างนี้ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเคลือบด้วยผ้าหุ้มด้วยผ้าอีกทีหนึ่งนะครับผมแบบตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็น Brooks Cambium เหมือนกันที่อยู่ใน Boardwalk นะครับผมตัวนั้นแต่ตัวนั้นตัว Limited เนี่ยมันทำคู่กับ DY อันนั้นก็จะหุ้มด้วยผ้ายีน แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหุ้มด้วยผ้า ผ้าอะไรนี่ไม่มั่นใจนะไม่กล้าพูด จะบอกเป็น canvas เป็นอะไรอย่างนี้ไม่กล้าพูดไม่มั่นใจจริงๆว่าเป็นผ้าอะไรแต่ว่า มันหุ้มด้วยผ้าละกันแล้วก็เคลือบมาอีกทีหนึ่งสำหรับตัว All Weather ตัวให้ดูตัวนี้เนี่ยมันคือตัว C17 นี่เดี๋ยวโฟกัสก่อน มันคือ C17 C17 เนี่ยขนาดก็คือเซนตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่17เซนนะครับผมเป็นไซส์มาตรฐานของ Brooks เลยนะเป็นไซส์มาตรฐานของ Brooks Cambium ออกมาตัวแรกก็คือ C17 ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็มีตัวอื่นๆออกมาที่ C15 C13 อะไรอย่างนี้นะครับผมตัวนี้คือ C17 มาตรฐาน เว้นไว้ก่อน C17 อีกตัวหนึ่งเอ้ยหยิบผิดC17 อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่คือ C17 อีกตัวหนึ่งซึ่งมี เจาะรูมาให้ตรงกลางตรงนี้นี่เห็นไหมเจาะรูมาให้ตรงกลาง บรรเทาอาการปวดของน้องเราได้ <laughs> นะครับผมบรรเทาอาการปวดของน้องเราได้แต่หลักๆแล้ว ผมว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่าง2ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะนั่งสบายกว่า พอมันเจาะรูมาให้ตรงกลางเนี่ยการให้ตัวตรงเนี้ยมันเยอะกว่าเยอะเลย เยอะกว่าตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันเจาะรูมาตรงกลางแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันนิ่มกว่านั่งสบายกว่าอย่างเห็นได้ชัดจริงๆสำหรับตัว C17 นะC17 ที่ไม่ได้เจาะรูผมก็นั่งได้ผมนั่งโอเคอยู่ไม่มีปัญหาแต่พอมานั่งตัวเจาะรูแล้วนิ่มจริงๆสบายจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับผมหลายคนบอกว่าเบาะแข็งเนี่ย นั่งสบายจริงเหรอนั่งสบายนะผมว่าส่วนตัวนะแต่อย่างที่บอกเบาะไม่มีทางอื่นนอกจากซื้อไปลองใช้ <laughs> จริงๆซื้อไปลองปั่นซื้อไปลองใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้เบาะตัวเนี้ยดีกว่าเบาะตัวนี้ยังไงนิ่มกว่ายังไงนอกจากซื้อไปลองใช้จริงๆไม่สามารถบอกได้ครับว่ามันจะนิ่มมันก็มีเบาะบางอันนะที่มันเป็นเจลนิ่มๆอันนั้นนิ่มจริงๆแต่ไม่ใช่ทุกคนจะปั่นได้เหมือนกันนะแบบผมเนี่ยนิ่มมากๆผมก็ปั่นไม่ได้เพราะว่าผมว่ามันเด้งเกินไปนะครับ สำหรับตัวนี้ผมว่ากำลังดีมากตัว C17 ตัวนี้C17 ราคา 3,950 บาท ตัวนี้ C17 นะไม่ว่าจะเป็นตัวมีเจาะรูหรือไม่มีเจาะรูนะไอตัวเจาะรูกับไม่เจาะรูตัวเจาะรูตัวนี้เขาเรียกว่า C17 Craft มี ED Craft <laughs> โอเค นี่คือ C17 ผ่านไป1ตัว มาดูตัวต่อไป เอาหลบกล้องก่อนหลบกล้องก่อน นี่คือ C13 C13 แตกต่างกับ C17 ไงแน่นอนตัวนี้แคบกว่า 13 เซนนะครับผมตัวนี้คือ 13 เซนนะครับ C13 ตัวนี้ แตกต่างกับตัวอื่นนะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน รางตัวนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์นะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมรางตัวนี้นะเขาจะเคลือบไปตัวนี้มาให้เหมือนกับเป็นผ้าเพื่อป้องกันคาร์บอนเป็นรอยแหละว่าง่ายๆนะครับผมC13 จะมีลักษณะแคบทำจากยางพาราเหมือนกันตัวนี้ไม่ใช่ C13 All Weather เป็นตัว C13 ทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยมันไม่ได้เคลือบไปตัวนั้นมา เพราะฉะนั้นเวลาไม่เคลือบมันก็มีข้อดีของมันนะมันจะนิ่มได้เร็วกว่านะครับผม C13 ตัวนี้น่าจะเป็น Brooks ที่น้ำหนักเบาที่สุดละ เบาที่สุด เพราะว่า ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะน้ำหนักรวมอยู่ที่259 กรัม259 กรัม2ขีดกว่า น่าจะเป็น Brooks ที่เบาที่สุดแล้วนะครับณวันนี้นะรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลนะสำหรับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย บางคนบอกว่าโอ้ยรางคาร์บอนมันจะแข็งแรงหรือเปล่า รับน้ำหนักได้100โลนะไม่ต้องห่วงสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่คือ43ราคาอยู่ที่ 6,500 บาท6,500 บาทนะสำหรับตัวนี้ รางคาร์บอนด้วยนะ มาตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเห็น 45 47 ผมไม่เคยเห็น 49 ตัวนี้คือ 49 แน่นอน 19 เซนนะครับผม 19 เซนแน่นอนใหญ่กว่าเดิมมาตัวนี้ 49 Craft ก็คือเจาะรูมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการความสบายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสบายแน่นอนให้ตัวได้เยอะแน่นอนเนี่ยดูดิกดรู้เลยว่ามันให้ตัวได้เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความสบายมากขึ้น 49 ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะเป็นตัวใหม่นะราคาอยู่ที่ 4,190 บาท 4,190 49 นะ นี่คือ BROOKS Cambium ถัดมายังไม่จบขออีกตัวหนึ่ง C67 C67 <laughs> นี่ แต่ว่ามันต้องไม่ใช่67เซนอะ67เซนนี่มัน2ฟุตกว่าเนอะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบไม้บรรทัดมาวัดดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่า67เนี่ยมันมาจากอะไร แต่ว่า เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อน ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก19เนอะใกล้ๆเคียงกับ49เลยอะ เนี่ย ไอตัวนี้19เซน ตัวนี้ถ้าเกิดว่าวัดจากตรงนี้ เอากว้างสุดก็อยู่มาสัก19เซนเหมือนกันนะอยู่มาสัก19เซนเหมือนกันแต่ทรงมันดูใหญ่อะดูดิมันดูแบนๆใหญ่ๆด้านหน้าเนี่ยคือสร้างมาเพื่อสำหรับการ commute อ่ะคือ เพื่อการแบบว่าปั่นในเมือง city bike สบายๆใหญ่นั่งสบายแน่นอนสำหรับตัวนี้ใครที่มองตัว Brooks สักอันหนึ่งและอยากได้เป็นตัว Cambium นั่งสบายเนี่ย ใหญ่แน่นอนนั่งสบายแน่นอนสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ด้านหน้าสังเกตดูจะใหญ่หน่อย ใครที่สายซิ่งไม่ชอบแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าผมไม่ซิ่งอ่ะผมปั่นเล่นๆชิลๆและอยากลอง BROOKS Cambium สักตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมาก C67 ของเข้ามาน้อยด้วย <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,190 นะครับผม ถ้าสนใจ Brooks ตัวไหน ก็ทักกันเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ตัว Cambium เพิ่งเข้ามาแบบว่าเยอะมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบหน้าตาตัวไหนเป็นพิเศษนะสำหรับตัว BROOKS Cambium มันถ้าเกิด C17 มันยังมีสีอื่นๆอีกนะครับผมมันจะมีสีฟ้าสี ส้มสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทักเข้ามาว่าตอนนี้เหลือสีอะไรบ้าง หวังว่า ทุกคนใครอยากลอง Brooks ตัวนี้แวะมาลองดูที่ร้านได้นะครับผมหรือจะสั่งไปลองดูก็ได้นะครับติดต่อร้านก็ง่ายๆ 0897600299 หรือจะผ่านทาง Line ID ก็ได้นะครับเป็น @BikeGardenBKK หรือ message ใน Facebook ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะร้านอยู่ในหมู่บ้านสพนุรังสีนะครับผมบางกรวยนะครับผม search Bike Garden บางกรวยก็น่าจะเจอเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า BROOKS Cambium เจ๋งจริงๆไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ถึง 1,000 ล้านล้านล้านซับให้เร็วๆ